กาลครั้งหนึ่ง ได้มีการเล่าขานถึงตำนานศึกชิงบัลลังก์ของพี่น้องตระกูลครัวซองที่ได้มีการขยายอาณาจักรออกไปทั่วทุกมุมโลก แต่เรื่องราวที่ดุเดือดที่สุด จนครัวซองทั้งโลกต้องหยุดจับตาดู ก็คงจะไม่พ้นศึกระหว่างพี่น้องครัวซองเนื้อนุ่ม ที่มีรสชาติความอร่อยที่ต่างกันออกไปกันคนละขั้ว
ฉันคือโคตรช็อกสามเทพ ครัวซองที่เป็นที่สุดของความเข้มข้น ไส้เยิ้มทะลัก ใครๆก็ต้องหลงรัก แถมยังมีช็อกโกแลตเฟลกด้านบนที่ช่วยเพิ่มความกรุบกรอบอีกด้วย
ส่วนฉันคือ ไวท์ช็อกนุ่มละมุน ไส้ครีมคัสตาร์ดนมสด หอมกลิ่นนมสดจากนิวซีแลนด์ ไส้แน่น นุ่มละมุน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 เหมือนคุณอยู่ญี่ปุ่น แล้วยังมี crumble และอัลมอนด์ slice โรยด้านบนอีกด้วยนะ
ความโดดเด่นที่ลงตัวของทั้งสองทำให้ทั้งโลกก็ต่างตัดสินใจไม่ได้ว่าจะให้ใครเป็นผู้ชนะ ศึกครั้งนี้น่าจะอีกยาวนาน แล้วถ้าเป็นคุณล่ะ จะเลือกอยู่ทีมไหน